ลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ดาวประจำตัวอยู่ในภพที่ดี มีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุม ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส อยู่ในภพแห่งการสร้างครอบครัว แต่อ่อนแรง ปลายเดือนถึงจะเข้มแข็ง มีดาวอริและดาวมรณะมาสัมพันธ์ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวบุญ ส่องแสงถึงดวงชะตา คนโสดสนิท พรหมลิขิตให้พบคู่จร คือเป็นคู่กันได้ แต่อาจจรจากกันเร็ว แต่ถ้าดูแลกันดี ก็อาจเป็นคู่บุญบารมีได้ในที่สุด คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เริ่มชัดเจนขึ้น แต่คนก็เริ่มวุ่นวายขึ้นเช่นกัน ถ้ากุมมือกันแน่น ดูแลกันดี ก็ไม่มีใครมาแทรกได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว บุญเก่าหนุนนำ แต่กรรมตามรังควาน บุญใหม่ช่วยได้ หมั่นทำบุญร่วมกัน รักจะเป็นปึกแผ่นขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่ค่ะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้สถิตินะคะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น แล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างที่เก็บสถิติเอาไว้ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะตรงตามสถิติหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน มีอีกคลิปทำไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ ดวงความรักจะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม สถานะนะคะ หนึ่ง คือคนโสดสนิท สอง คือคนที่มีคนคุยแบบว่าไร้สถานะ ก็คือถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหนนะ จะเป็นคนโสดสนิทก็ไม่ใช่ จะมีความรักก็ไม่ใช่ ไม่ได้ชัดเจนนะคะ คุณก็อยู่ในสถานะแบบไร้สถานะ เป็นสถา- สถานะที่สองแบบนี้แหละค่ะ ส่วน สาม นะคะ คือคนที่มีสถานะชัดเจนแล้ว ก็คือแต่งงานกันแล้ว หรือว่าเป็นแค่แฟนกันก็ได้ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันเลยนะคะ ชาวมังกรลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่ามังกร ดาวประจำตัวคือดาวพระเสาร์ สถิตอยู่ที่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพเรือนของดาวคู่มิตรใหญ่ ดังนั้นจึงทำให้คุณมีเสน่ห์มาก แถมเดือนนี้เนี่ยยังมีดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากุมด้วย ดังนั้นใครก็ตามที่อยู่ในศีลในธรรม ความรักไม่เคยวอกแวกไม่เคยนอกใจมาเลย จะทำให้ถึงแม้ว่าความรักจะมีปัญหาแต่ก็สามารถฟันฝ่าผันผ่านปัญหาได้ คนโสดสนิทก็มีโอกาสที่จะพบกับเนื้อคู่ แต่พอดีว่าดาวเนี่ยมันไม่ได้เดินสวยไปทั้งหมด มันมีดาวเสียเข้ามาสัมพันธ์ด้วย คือดาวความรักเกิดใหม่ดาวความรักสดใสเนี่ยจริงๆแล้วเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีตลอดนะคะ แต่ในช่วงสามสัปดาห์แรกของเดือนมีมาตรฐานอ่อนแรง หลังจากนั้นถึงจะไปเข้มแข็งในช่วงปลายปลายเดือนในภพเรือนแห่งความรักสดใสความรักเกิดใหม่ แล้วก็มีดาวอริแล้วก็ดาวมรณะมาสัมพันธ์กับดาวความรักสดใสดาวความรักเกิดใหม่อยู่แทบจะตลอดทั้งเดือนเลย ทำให้มันก็มีปัญหาอยู่บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องของภายนอกสิ่งแวดล้อมมากกว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจของคุณและคนรัก คนโสดก็มีโอกาสจะพบรักได้ แต่จะเจอเจอกับความรักที่บางทีมันจะเป็นคู่ที่เป็นคู่จร คือเป็นคู่ที่ยังไม่ได้ทำบุญร่วมกันมาแน่นมากพอในอดีตชาติ ชาตินี้เจอกันเนี่ยบุญเก่าหนุนนำให้รักกันเร็ว อาจจะสานสัมพันธ์กันได้ไม่ยาก แต่ที่จะดำเนินต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีสิ่งแวดล้อมรอบข้างที่เข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหา ก็ต้องฟันฝ่าก็ต้องดูแลกัน สามารถร่วมกันสร้างบุญสร้างบารมีกันใหม่ในชาตินี้เพื่อที่จะทำให้เป็นคู่บุญคู่บารมีไม่ใช่คู่จร คู่จรก็คือว่ามาแล้วคบหากันรักกัน แต่ว่าพอวันหนึ่งมีปัญหาแล้วบุญเก่าหมดบุญใหม่ไม่ได้สร้างมันก็จรจากกันไป แต่ถ้าเกิดว่าเรารีบสร้างบุญตั้งแต่ในตอนนี้เลยที่เริ่มคบหาถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อวันหนึ่งบุญเก่าหมด แต่ว่าบุญใหม่เราสะสมไปเรื่อยๆบุญมันก็ไม่มีวันหมดนะคะ การที่ทำดีใส่กัน การที่หมั่นชวนกันไปทำกิจกรรมดีๆ กิจกรรมจิตอาสาไปทำบุญทำทานอะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ยดีหมด ก็จะทำให้ความรักมันก็แน่นแฟ้นเป็นปึกแผ่นขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าบุญเก่าหมดก็ไม่เป็นไร บุญใหม่ก็ช่วยเกื้อหนุนไปตลอด คนที่มีคนรักคนคุยเนี่ยความรักเนี่ยมันมีเกณฑ์จะพัฒนาชัดเจนขึ้น คนที่เป็นคนคุยนี่มีโอกาสที่จะขยับสถานะเลย แต่ก็เหตุที่ดาวความรักมันอ่อนแรง แล้วมีดาวที่เสียๆมาร่วมสัมพันธ์เนี่ยทำให้บางทีการที่เราจะขยับความสัมพันธ์แต่ละทีมันมีอุปสรรคในแต่ละขั้นตอนเหมือนกัน คนรอบข้างก็เข้ามาให้ความสนใจ คนรอบข้างก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเอ๊ะจะพัฒนากับคนนี้ดีไหมหรือจริงๆแล้วเนี่ยคนนี้อาจจะไม่ได้เสียอะไร แต่คนรอบข้างก็จะเป็นห่วงเราเป็นห่วงคุณแบบว่าเกินเหตุไปหน่อย ก็อาจจะมาคอยเตือนจนทำให้บางทีเราก็หน่อยได้ง่ายอยู่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยต้องพยายามดูแลกันดีๆ อย่าให้คนรอบข้างเข้ามาแทรกแซงได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วดูทรงดวงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ดูว่าจะมีปัญหาอะไรหนักนะคะ แต่ว่ามันมีอะไรที่เข้ามาแทรกแซงอยู่เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจูงมือกันแน่นพอ แถมทำบุญร่วมกันบ่อยๆเนี่ยบุญใหม่เอ่ยบุญเก่าเอ่ยจะช่วยสนับสนุนทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น ใครก็ตามที่เข้ามารังควานใครก็ตามที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงเนี่ยก็จะแทรกแซงไม่ได้ อีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวบุญเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เนี่ยไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนความรักเกิดใหม่ภพเรือนความรักสดใส ดังนั้นจริงๆแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีนะคะเป็นเดือนความรักที่ดีสำหรับชาวมังกรนะคนโสดสนิทก็มีโอกาสที่จะพบรักที่พรหมลิขิตมานะแต่ว่าก็ต้องหมั่นที่จะทำบุญร่วมกันเพื่อต่อบุญกันไปด้วยส่วนคนที่มีคนรักคนคุยถ้าเกิดว่าเคยมีปัญหาอะไรกันมาเดือนนี้ปรับจูนกันได้ดีระมัดระวังแค่ไม่ให้มีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเข้ามายุ่งวุ่นวายเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาออกความเห็นกับชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณมากเกินไปเท่านั้นเองค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ตั้งต้นคือไพ่ของความรู้สึกดีกับใครบางคนที่คุณพบเจอแล้วคุณรู้สึกว่าเหมือนได้เจอกันมาก่อน เหมือนรู้จักคุ้นเคยกันมาเนิ่นนาน หรือคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตที่คุณเคยรู้จักมาแล้วก็ได้ แฟนเก่าก็เป็นไปได้ คนรักเก่ากลับมาก็เป็นไปได้ มันเลยรู้สึกคุ้นเคยตั้งแต่ต้น รู้สึกอบอุ่นตั้งแต่ต้นที่ได้กลับมาพบกัน หรืออาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เคยพบเจอกันเลย แต่ว่าเจอกันปุ๊บ มีความรู้สึกว่ารู้จักกันมาเป็นแรมปี รู้จักกันมาตั้งแต่อดีตชาติ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่พระพรหมลิขิตมา พระพรหมส่งคู่รักในอดีตชาติให้มาพบเจอกันใหม่ แต่ว่าไพ่ของเขาเนี่ยเป็นไพ่ของการที่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ยัง balance ตัวเองไม่ค่อยได้ยังกลับไปกลับมา ดังนั้นความรักความสัมพันธ์มันมีช่วงเวลาที่มามาหายหายอยู่เหมือนกัน อันนี้เกิดจากที่ดาวความรักอ่อนแรง แถมยังมีดาวมรณะแล้วก็ดาวอริมาร่วมสัมพันธ์ด้วยในช่วงสามสัปดาห์แรกนะคะ ดังนั้นในสามสัปดาห์แรกเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยเราต้องต่อสู้ฟันฝ่าอยู่เหมือนกัน ต้องพร้อมลุยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่พยายามสานสัมพันธ์ก่อน หรือพยายามที่จะนัด หรือบางทีเขาเป็นคนเริ่มต้นก่อนที่จะมาทำความรู้จักคุณ แต่หลังจากนั้นด้วยความที่ไพ่เขาเนี่ยอาจจะมีพันธะภาระอะไรบางอย่างทำให้ไม่สามารถที่จะมาสม่ำเสมอได้ มีการเดินทางเอ่ย มีหน้าที่การงานเอ่ย ที่ทำให้เขามามาหายหายบ้าง ต้องต้องเป็นฝ่ายคุณนั่นแหละที่จะต้องพร้อมลุยตามลักษณะของไพ่อัศวินถือดาบ ลุยเพื่อที่จะสานสัมพันธ์ต่อ ซึ่งตรงนี้ถ้าลุยไปตรงนั้นนะคะ แถมถ้าทำบุญร่วมกันตามลักษณะของดวงดาวด้วย เพราะดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมคุณอยู่ ดังนั้นตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองคุณ ให้คุณเจอคนดี เจอคนจริงใจ แต่คนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่เคยเป็นคู่จรกับคุณมาก่อนเนี่ย มันก็มีนิมิตหมายอันดีว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปสู่การเป็นความรักที่ชัดเจนได้รวดเร็วไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ของการพัฒนาเป็นอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมันก็เริ่มต้นดีอยู่แล้ว เพราะเริ่มต้นจากการที่เรารู้สึกคุ้นเคยมาตั้งแต่ต้นอะถ้าว่าเป็นคนรักเก่าถ้าแต่ก่อนนี้มันเคยมีเรื่องบาดหมางใจที่ทำให้เลิกรากันไป เรื่องเหล่านั้นเนี่ยมันก็ได้จางหายไปแล้วความโกรธกุ่นความรู้สึกไม่ดีที่มีต่อกันเนี่ยมันได้จางหายไปหมดแล้วมีความให้อภัยต่อกันแล้วก็การกลับมาใหม่ครั้งนี้เนี่ยก็เริ่มต้นด้วยดีถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็คุยกันไม่กี่คำก็รู้สึกว่าเออมันรู้จักกันมาเนิ่นนานมีความรู้สึกว่ามันคลิกความสัมพันธ์มันพัฒนาไปได้รวดเร็วแต่ว่าทางฝั่งเขาจะมีอุปสรรคปัญหาที่ทำให้เขาไม่ค่อยมีเวลาถ้าคุณไม่จุกจิกไม่คิดเยอะคิดมากในเรื่องตรงนี้ว่าเออเขาจะต้องเป็นฝ่ายทักเราก่อนสิเขาจะต้องเป็นฝ่ายมาหาเราก่อนสิถ้าคุณไปจุกจิกตรงนี้เนี่ยมันก็สานสัมพันธ์ยากหน่อยแต่ถ้าคุณไม่ได้จุกจิกตรงนี้ไม่ได้คิดอะไรมากก็คิดแค่ว่าอ่ะถ้าเขาไม่มีเวลางั้นเดี๋ยวเราไปหาเขาเองถ้าเกิดว่าทักไปแล้วเขาไม่ตอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาว่างเขาก็ตอบไม่ไปจุกจิกมากอะไรกับเขาเนี่ยความรักสามารถพัฒนาได้รวดเร็วนะแล้วก็หมั่นพยายามที่จะไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะตรงนี้จะเป็นตัวช่วยเพราะว่าการที่พบเจอคนรักในช่วงที่ดาวความรักมันเดินดีก็จริงแต่มันอ่อนแรงบ้างล่ะมีดาวมรณะมีดาวอริมาสัมพันธ์บ้างล่ะบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นคู่จรดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้เป็นคู่แบบไปกันได้ยาวๆไม่ต้องจรจากกันไปก็ชวนกันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะไพ่ประจำตัวคุณนี่เป็นไพ่ของการพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงดังนั้นพร้อมแล้วที่จะมีสถานะหรือพร้อมแล้วที่จะให้สถานะนะซึ่งไพ่ของเขาก็เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ของความรู้สึกฟรุ้งฟริ้งอิ่มเอมใจมีประกายในหัวใจเวลาที่นึกถึงคุณอบอุ่นใจแต่ไพ่คุณเล็กไปหน่อยนั่นแปลว่าก็จะต้องเป็นคุณนะคะถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากจะมีสถานะอยากให้มันชัดเจนเนี่ยก็ต้องเป็นคุณที่เป็นฝ่ายพูดก่อนแสดงความจำนงก่อนหรือว่าเป็นฝ่าย make a move ก่อนนะแล้วเขาจะตามมาทีหลังเขาก็จะไม่ได้ปฏิเสธอะไรก็ดูว่าเขาก็พร้อมเหมือนกันแต่เนื่องจากอย่างที่อธิบายไปดาวความรักมันอ่อนแรงในช่วงต้นแต่อยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะกว่าจะเข้มแข็งในช่วงปลายเดือนเลยแต่ถึงแม้จะเข้มแข็งก็ยังมีดาวเสียนะมีดาวอริมีดาวมรณะเข้ามาสัมพันธ์ทำให้คนคุยเนี่ยอาจจะกล้ากลัวๆในการที่จะสานสัมพันธ์หรือไม่ค่อยมีเวลาจะโฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่แต่ว่าเจาะไปที่ใจแล้วเนี่ยเขาก็รักคุณดีดังนั้นก็อาจจะต้องเป็นคุณที่พยายามมุ่งมั่นในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในช่วงนี้จุดที่ต้องระมัดระวังก็คือมันมีคนคอยจับจ้องอยู่เพราะว่าภาพไพ่คนเยอะเรื่องแยะมาอยู่ในตำแหน่งความสัมพันธ์แต่เนื่องจากว่าไพ่คุณก็ได้ไพ่ดีไพ่เขาก็ได้ไพ่ดีก็แปลว่าคุณและเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการวอกแวกคุยซ้อนอะไรแต่การที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมีสถานะเนี่ยคนรอบข้างอาจจะคอยจับจ้องอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้อาจจะเห็นด้วยก็ได้ไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเนกาทีฟเสมอไปนะคะอาจจะเห็นด้วยแต่ก็คอยจับจ้องจนทำให้พวกคุณเกรงส่วนที่ไม่เห็นด้วยก็อาจจะมีก็ยิ่งทำให้คุณทั้งคู่เกรงเข้าไปใหญ่อย่างไรก็ตามไพ่จบไพ่สรุปยังเป็นไพ่ของความมั่นคงดังนั้นถ้าคุณทั้งคู่จูงมือกันแน่นพอดูแลกันดีๆไม่ปล่อยให้มีช่องว่างให้มีคนเข้ามาแทรกแซงได้แถมหมั่นทำบุญร่วมกันเสมอๆตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่คุณทั้งคู่เนี่ยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันเป็นการสร้างคู่บุญบารมีร่วมกันในชาตินี้บางทีเราก็ระลึกชาติไม่ได้เราก็ไม่รู้หรอกว่าคนนี้เป็นคนรักจากอดีตชาติมาหรือเปล่าหรือว่าถึงแม้ว่าเป็นจะเป็นแบบไหนแต่มันมีโอกาสนะคะที่คนนี้จะเป็นคนรักจากอดีตชาติเนื่องจากมีไพ่ Wheel of Fortune จะเป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาดังนั้นโชคชะตาเนี่ยมักจะนำพาคนเก่าๆในอดีตชาติเนี่ยวนกลับมาใหม่ แต่ว่าทีนี้เราก็ไม่รู้อีกว่าแล้วเรากับเขาทำบุญกันมาเยอะมากพอที่จะทำให้เป็นคู่กันตลอดไปไหมก็คือช่างมันไม่รู้ไม่เป็นไรเราก็ทำบุญมันไปเลยไม่เสียหายอะไรอยู่แล้วนะคะชวนกันไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆจะทำให้ความรักพัฒนาได้เร็วขึ้นมั่นคงเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นยังไม่ได้ดูว่าบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้ามาแทรกแซงเนี่ยจะแทรกแซงอะไรได้นะคะยกเว้นพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือคุณและเขาเป็นคนหูเบาเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความคิดเป็นของตัวเองชอบฟังคนอื่นพูดอันนั้นแหละจะเป็นปัญหาที่ทำให้ความรักมันไม่มั่นคงสักทีเพราะว่าคนรอบข้างพูดอะไรก็แปรปรวนไปกับเขาหมดตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นแบบนั้นนะคะความรักพัฒนาได้ในช่วงเดือนนี้ค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณก็เป็นไพ่ความรักดีๆที่มีต่อเขาไพ่ประจำตัวเขาก็เป็นไพ่ความรักไม่รู้จบที่มีต่อคุณแต่ว่าไพ่ประจำตัวเขาเนี่ยเป็นไพ่ของการไม่ค่อย balance เท่าไหร่ดังนั้นเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาเอ่ยหรือว่าขี้นอยขี้หงุดหงิดขี้จุกจิกรำคาญใจเอ่ยยัง balance อะไรบางอย่างไม่ค่อยได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาเอ่ยอาจจะให้เวลากับการงานมากเกินไปก็รักคุณนั่นแหละรักไม่รู้จบด้วยเป็นภาพลักษณะของ infinity เลยสัญลักษณ์ infinity อยู่ในหน้าไพ่ตรงนี้ในหัวใจเขาที่มีต่อคุณนะคะแต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะมีหน้าที่การงานหรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขาต้องไปโฟกัสและแบ่งเวลาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ไพ่ของคุณน่ะดีและไพ่ของคุณเป็นคนมีเสน่ห์ด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างเดียวเลยก็คือมันจะมีคนเข้ามาทางฝั่งคุณที่อาจจะทำให้คุณวอกแวกได้แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณเป็นคนไม่วอกแวกคุณเป็นคนไม่เจ้าชู้ก็ไม่มีอะไรจะต้องกังวลเหลือแค่ว่าคุณอาจจะต้องไปคอยช่วยคนรักของคุณ balance ชีวิตเขาหน่อยช่วงนี้ชีวิตเขาไม่ค่อย balance เท่าไหร่แบ่งเวลาไม่ค่อยเป็นแบ่งเวลาไม่ค่อยถูกแล้วถ้าเกิดว่าบางทีเขาทำงานเยอะมากไปหน่อยแล้วคุณก็ไปวีนใส่เขาอีกว่าเอ๊ะทำไมไม่แบ่งเวลาให้กับชีวิตรักชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวเลยเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เขามีความรู้สึกหน่วงหน่วงมันมีวิบากกรรมอะไรบางอย่างที่เข้ามาตามรังควานเหมือนกันเพราะไพ่ความสัมพันธ์เป็นไพ่หน่วงเป็นไพ่ของความรักที่มันควรจะมีความสุขแต่มันดันมีความสุขได้ไม่เต็มที่อาจจะเกิดจากหนึ่งตัวคุณเองมีเสน่ห์มากมีคนมาเกาะแกะแล้วเขาก็หึงหวงหวาดระแวงง่ายๆเนื่องจากว่าเขาไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองด้วยความที่เขาได้ไพ่ของคนที่ยืนโยกเยกแบบนี้ตามลักษณะหน้าไพ่นะคะคนคนนี้เนี่ยยืนขาข้างหนึ่งอยู่ที่พื้นขาอีกข้างหนึ่งยกขึ้นเพราะฉะนั้นคนคนนี้เป็นคนโยกเยกเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วหรือสองเขาเป็นคนที่มีพันธะภาระเยอะเลยเพราะฉะนั้นเขายังแบ่งเวลาไม่ค่อยถูกไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจว่าคนที่เข้ามาเกาะแกะคุณเนี่ยคุณจะไปเล่นด้วยไหมเขามีความหวาดระแวงตรงนั้นอันนี้คุณก็สามารถทำให้เขามั่นใจได้ว่าคุณไม่ได้วอกแวกนะไปไหนมาไหนคุยอะไรกับใครเนี่ยก็ต้องเล่าต้องบอกให้เขาฟังนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานที่จะต้องยุ่งวุ่นวายอยู่ balance เวลาไม่ได้คุณก็อาจจะไม่ได้ไปพยายามจะไปจุกจิกกับเขาว่าทำไมไม่แบ่งเวลาคุณอาจจะต้องไปแสดงความเห็นใจเขาด้วยซ้ำว่าเออเนี่ยเหนื่อยไหม โอเค เข้าใจว่ามีเวลาให้กับความรักน้อย แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีเวลาคุณจะทำให้มันเป็นชั่วโมงต้องมนต์สำหรับเขานะ จะทำให้เขาหายเหนื่อยนะ จะทำให้เขารู้ว่าคุณคอยเป็นกำลังใจให้เขาไปต่อสู้กับปัญหาอะไรก็ตามที่เขากำลังเจออยู่ตอนนี้นะ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดี อันนี้ถือว่าเป็นการทำบุญเหมือนกันนะคะ การทำบุญไม่ได้แค่ว่าเราจะต้องจูงมือกันไปเข้าวัดเข้าวาหรือว่าจูงมือกันไปทำกิจกรรมจิตอาสาแค่นั้นนะ การทำบุญร่วมกันก็คือการทำดีต่อกัน ทำให้เขารู้สึกสบายอกสบายใจ เขามีปัญหาเราก็ไม่ไปสร้างปัญหาเพิ่มให้กับเขา ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่ดี ที่ทำให้มันร่วมกันสร้างคู่บุญคู่บารมีเพิ่มในชาตินี้ ซึ่งไพ่จบไพ่สรุปก็เป็นไพ่ดีเป็นไพ่พระตามลักษณะที่ดาวบุญดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมดาวประจำตัวคุณอยู่ ดังนั้นบุญบารมีที่คุณร่วมกันสร้างในชาตินี้ไม่ว่าจะเป็นการทำดีกับเขา หรือการจูงมือเขาไปทำบุญทำทานทำกุศลอะไรก็ตาม มันส่งผลที่จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่มันเป็นปึกแผ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ มีนิยายเสียงของเกดนะคะ อ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ